สั่งปลดถอดยศจ่าสิบตรีทหารขับรถหลวงเมากร่างใส่ประชาชนวาจาไม่สุภาพ วันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับทางด้านเว็บไซต์ของหน่วยราชการในพระองค์ได้มีประกาศนะครับเรื่องข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารกระทำความผิดวินัยร้ายแรงนะครับตามที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเลยนะฮะว่ามีบุคคลเนี่ยแต่งกายแบบทหารมีอาการมึนเมานะครับขับขี่ยานพาหนะของราชการนะครับและได้มีการโต้เถียงกับประชาชนที่ใช้ยานพาหนะบริเวณริมถนนนะครับผมบรมราชชนนีซึ่งเป็นเส้นทางสาธารณะนะครับที่ประชาชนใช้สัญจรเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
โอ้ เอา มั่วแล้วคนละคันหรือเปล่าเนี่ย ป้าเลยพี่มันคนละคันแล้ว เตือถ่ายคลิปเตือถ่ายคลิป ไม่พี่ผมไม่เกี่ยวอะไรกับพี่
มึงเปิดไหม
นู่นเทรลเลอร์นู่นไม่เกี่ยวกับผม
เปิดไหม หนึ่ง
มันไม่เกี่ยวกับผมเลย
สอง
อะไรพี่
ไม่เกี่ยวเองถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
หนูเราหนูเพิ่งมา หนูเพิ่งขับมา
มึงถ่ายคลิปกูถ่ายคลิป
เอาถ่ายพี่พี่ถ่ายไว้ดิผมไม่เกี่ยวอะไรเลยพี่มีปัญหากับเทรลเลอร์
เออ
พี่มีปัญหาเทรลเลอร์ผมมาที่หลังเทรลเลอร์
อันนี้คืออะไร
หนู
แล้วแต่พี่ผมไม่สนหรอกพี่เมาแล้วถ่ายคลิปเตอถ่ายคลิป
ไม่ หนูหนูขับตามหลังมาเนี่ยแล้ว
ไม่ไม่
ไม่ใช่พี่ไม่เกี่ยวอ่ะ
พี่ไม่เกี่ยวเลยอยู่กับเทรลเลอร์พี่มีปัญหาเทรลเลอร์ผมเห็นอยู่
พี่ออกมาจากไหน
เอานี่
ผมตามตูดเทรลเลอร์มา
เออ ตามตูดเทรลเลอร์มา
พี่ให้น้องก่อนไหม
พี่ขวางผมผมไม่จอดได้ไงไม่จอดก็ชน
กองบัญชาการทหารมหาดเล็กชวันลบรักษาพระองค์นะครับหรือทมอรได้ทำการตรวจสอบแล้วพบว่าบุคคลดังกล่าวเป็นนายทหารชั้นประทวนในสังกัดชื่อจ่าสิบตรีนิเวศฤทธิธรรมตำแหน่งผู้ช่วยนายสิบถวายความปลอดภัยแผนกถวายความปลอดภัยครับจึงได้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงโดยทันทีซึ่งผลการสอบสวนได้พบว่าได้กระทำผิดวินัยทางทหารประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงกล่าวคือนำรถยนต์ทางราชการไปใช้ส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาตและดื่มสุราขับขี่ยานพาหนะขณะมึนเมาซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อประชาชนที่สัญจรทั่วไปและแต่งกายไม่เรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบใช้กิริยาวาจาไม่สมควรกับประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรร่วมกันสร้างความเสื่อมเสียต่อหน่วยงาน กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์จึงมีคำสั่งลงโทษปลดจ่าสิบตรีนิเวศฤทธิธรรมออกจากราชการและถอดออกจากยศทหารโดยไม่มีบำเหน็จบำนาญตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และส่งตัวดำเนินคดีทั้งวินัยและอาญาต่อศาลทหารเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป นอกจากนี้ยังได้มีคำสั่งลงโทษกำลังพลนายทหารชั้นประทวนอีกสองนายที่กระทำความผิดวินัยทหารอย่างร้ายแรงคือจ่าสิบเอกกฤษณะวงนินกับจ่าสิบตรีสนิทสารวันตำแหน่งครูฝึกโรงเรียนทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เนื่องจากปฏิบัติหน้าที่รักษาการดูแลอาคารสถานที่ในเขตพระราชฐานแต่ได้ร่วมดื่มสุรากับจ่าสิบตรีนิเวศในขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นการขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาและละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่โดยให้ปลดออกจากราชการและถอดออกจากยศทหารโดยไม่มีบำเหน็จบำนาญทั้งสองนายการนี้กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ต้องขออภัยต่อประชาชนผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้รับความเดือดร้อนที่กำลังพลดังกล่าวกระทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมและแสดงกิริยาวาจาที่ไม่สมควร ซึ่งที่ผ่านมาทางหน่วยได้กวดขันเน้นย้ำกำลังพลอยู่เสมอในการประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดและให้เป็นที่พึ่งของประชาชนจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันหน่วยราชการในพระองค์ครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ